สถาบันพาวีคอน เมดิเนส อะคาเดมีในเครือ BEQ Group ได้จัดงานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การพัฒนาหลักสูตรผู้ช่วยการพยาบาล สาขาพนักงานผู้ช่วยทางการพยาบาล ที่สนใจทำงานทางด้านผู้ช่วยแพทย์ปลูกผมที่มีคุณภาพ สู่อุตสาหกรรมศัลยกรรมปลูกผมในมาตรฐานระดับสากล จึงเกิดเป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันทั้ง 3 ฝ่าย ระหว่างสถาบันพาวีคอน เมดิเนส อะคาเดมีกับโรงเรียนเชียงใหม่การบริบาล ชลบุรี และโรงเรียนบริบาลชุมชนเชียงใหม่ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมทางด้าน การดูแลเส้นผมและหนังศีรษะหรือว่าการปลูกผมในประเทศไทยเนี่ยมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีคนให้ความสนใจอย่างมากๆนะครับในการทำหัตถการหรือการให้บริการคนไข้นะครับส่วนหนึ่งที่สำคัญคือไม่ใช่เฉพาะแพทย์อย่างเดียวที่มีความสำคัญนะครับน้องๆผู้ช่วยแพทย์หรือว่าผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยมีความสำคัญมากๆแล้วก็เป็นกลไกกลไกหนึ่งเป็นฟันเฟืองหนึ่งนะครับที่ทำให้เคสหรือว่าการรักษาคนไข้เนี่ยได้ประสิทธิภาพมากสุดแต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับคือความมาตรฐาน ความรู้ความสามารถทักษะเฉพาะทางเนี่ยไม่มีใครในประเทศนี้แล้วกันนะครับในปัจจุบันนะครับเท่าที่ทราบมายังไม่มีใครให้ความรู้เชิงลึกแบบนี้นะครับเราในฐานะที่เป็น พาวีคอน เมดิเนส Academy เนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านการเรียนรู้การเรียนการสอนทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราขาดแล้วก็อยากจะเปิดโอกาสให้กับทั้งตัวเราเองแล้วก็คนทั่วไปในประเทศไทยนี้นะครับให้เข้ามาได้เรียนรู้แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาสู่สาขาอาชีพนี้รวมถึงการสร้างรายได้ในอนาคตด้วยนะครับสิ่งที่เรามาร่วมมือกับทั้งสองโรงเรียนเนี่ยอย่างแรกเลยครับคือเราเห็นถึงความตั้งใจของทั้งสองท่านนะครับว่าเป็นคนที่มีอุดมการณ์แล้วก็เป็นโรงเรียนที่อยากจะพัฒนาวิชาชีพทางด้านนี้ให้มากขึ้นกว่าสิ่งที่เป็นนะครับอันนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์ที่โดยผมเองเนี่ยเข้ามาร่วมมือคือเขาเรียกว่าความอยากแล้วก็การพัฒนาในสิ่งใหม่จากสิ่งเดิมก้าวกระโดดจากสิ่งเดิมไปนะครับรวมถึงความพร้อมด้วยทั้งสองโรงเรียนเนี่ยครับมีความพร้อมมากๆทั้งบุคลากรผู้บริหารเองรวมไปถึงผมได้มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับน้องๆคนที่มาเรียนเองเนี่ยมีความกระตือรือร้นแล้วก็มีความอยากเรียนรู้และสนใจเป็นอย่างมากในวันนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยยังไม่รู้เลยครับว่าการมาเป็นผู้ช่วยพยาบาลทางด้านการปลูกผมเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างแต่พอคุณหมอได้เข้าไปพูดเนี่ยทุกคนมีแววตาที่เป็นประกายแล้วอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญที่ ทาง BQ Group เองทาง พาวีคอน Medines Academy เองเล็งเห็นถึงความสำคัญ แล้วก็จึงได้เกิดความร่วมมือกับทั้งสองโรงเรียนในวันนี้ครับผม
ก็คือที่เราได้ ร่วมมือกันในครั้งนี้นะครับก็คือวัดทิศทางของ BQ ด้วยนะครับก็ทิศทางของโรงเรียนของบริบาลชุมชนเชียงใหม่ของเราก็มีความจุดประสงค์หลักๆแล้วนะครับเราต้องการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนของเรา นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยนะฮะนักเรียนที่มาเรียนบริบาลส่วนใหญ่เนี่ย นะครับสมัยนี้จะแตกต่างจากเมื่อก่อนเด็กที่มาเรียนบริบาลผู้ช่วยการพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปดูแลผู้สูงอายุไปดูแลเด็กหรือทำงานในโรงพยาบาลซะส่วนใหญ่นะครับแต่เราคิดว่าสถานการณ์โลกมันเปลี่ยนไปละนะครับเด็กสมัยนี้ disruption จากเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เราก็จะหา ทิศทางใหม่ๆให้กับนักศึกษานักเรียนของเรานะครับซึ่ง BQ ก็เป็นองค์กรที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเพราะปกติแล้ว ด้านศัลยกรรมเนี่ยโรงเรียนของผมเนี่ยจะส่งเด็กไปประมาณคลินิกศัลยกรรมเสริมความงามอะไรพวกนี้นะครับแต่ ด้านการปลูกผมเรายังไม่เคยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะโรงเรียนของเราก็จะได้เป็น partner แล้วก็จะได้ร่วมมือกันพัฒนานักศึกษาและองค์กรของเราทั้งคู่ด้วยครับ
ค่ะทางด้านบริบาลชลบุรีค่ะ
ค่ะก็จาก หมอโอปอนะคะเป็นผู้บริหารโรงเรียนเชียงใหม่การบริบาลชลบุรีนะคะก็สำหรับคำถามที่ถามว่ารู้สึกอย่างไรในการร่วมมือในครั้งนี้นะคะถือว่าต้องขอบคุณทางทีมพาวิคอนมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรตินะคะรู้สึกว่าได้รับเกียรติแล้วก็ได้รับโอกาสนะคะในการที่จะได้มาร่วมกันพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนะคะนักเรียนที่จะจบไปเป็นพนักงานช่วยเหลือทางการพยาบาลให้เขาไม่ได้อยู่ศักยภาพอยู่แค่อาชีพเดิมๆที่เขาเคยทำมานะคะเหมือนพวกเราทั้งกลุ่มนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนโลกเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติกับพนักงานผู้ช่วยการพยาบาลว่าเขาสามารถที่จะทำได้เยอะกว่าที่เขาเคยทำนะคะด้วยการผสมผสานหลักสูตรดึงศักยภาพแล้วก็ความโดดเด่นของเขาออกมาตัวเด็กนักเรียนเองก็จะมีโอกาสที่จะมี career path มีอาชีพที่มั่นคงมีรายได้ที่มั่นคงแล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองที่สามารถที่จะทำงานในจุดที่เป็นผู้ช่วยแพทย์ในสาขาที่เรียกว่าได้ว่าฮอตฮิตในตอนนี้เลยนะคะส่วนสำหรับตัวคนไข้เองค่ะหรือว่าผู้ได้รับบริการนะคะผู้มารับบริการก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะที่จะได้ เขาจะได้มีคนดูแลนะคะที่ยกระดับมาตรฐานขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะก็คือเป็นคนที่จบการศึกษา2วุฒิพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะในส่วนของหลักสูตรเนี้ยค่ะทางพาวิคอนถือว่าเป็น
ขอบคุณค่ะ
เจ้าแรกในประเทศไทยเลยไหมคะที่ได้มีการร่วมลงนามในหลักสูตรนี้กับทางโรงเรียนนะคะ
ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่า ถ้าทราบกันเนี่ยครับเราจะไม่เคยมีสอนเลยครับเกี่ยวกับเรื่องพนักงานผู้ช่วยการบริการพยาบาลเนี่ยทางด้านการปลูกผมเนี่ยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ เราต้องทำให้มันดีสุด นะครับปกติแล้วเนี่ยต้องขอเสริมกับคุณหมอนิดนึงนะครับว่าพนักงานหรือน้องๆที่เข้ามาเรียนในหลักสูตร ผู้ช่วยพยาบาลทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมองว่าเราจะต้องไปอยู่ในคลินิกศัลยกรรมคลินิกกายภาพดูแลผู้สูงอายุนะครับแต่ยังไม่เคยมีใครคิดว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งใหม่มากๆในประเทศนี้แล้วก็มันสามารถสร้างโอกาสเปิดโอกาสแล้วก็สร้างรายได้ให้เขาสามารถไปใช้ชีวิตหรือว่าดูเลี้ยงดูครอบครัวได้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ถือว่าเป็นอันแรกอีกอันนึงที่สำคัญครับ นอกจากเราพัฒนากัน3ฝ่ายเนี่ยครับเราได้ร่วมมือกับทางต่างประเทศด้วยนะครับเราเอาหลักสูตร มาร่วมมือกันแล้วก็เอามาปรับปรุงเพื่อให้เหมาะกับคนไทยแล้วก็เหมาะกับ ทั้ง2โรงเรียนด้วยนะครับเพื่อที่จะขยายออกไปทั่วๆประเทศในอนาคตด้วยครับ
ค่ะ
ตาม นโยบายที่วางไว้นะครับเราต้องการ1ภูมิภาค1ที่นะครับทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยครับ คุณหมอนะครับหรือว่านักธุรกิจที่เขาอยากจะมาเปิดการปลูกผมเนี่ยตัวพาวิคอนเองเนี่ยเราให้ความรู้อยู่แล้วในหลักสูตรต่างๆนะครับก็จะมี คุณหมอหลายๆคนนะครับจากทั่วประเทศมาเลยคราวนี้ที่เราต้องการสร้างตัวเขาเรียกว่า พนักงานเนี่ยเข้าไป support คุณหมอเนี่ยครับเราต้องการให้ทุกๆ area ในประเทศไทยมีแล้วก็เขาได้เข้าไปช่วยหรือเข้าไปทำงานใกล้บ้าน นะครับไม่ใช่อยู่เชียงใหม่ต้องมาทำงานกรุงเทพหรือไปทำงานที่ภาคใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยในนโยบายเราเนี่ยเราต้องการเปิดเนี่ยครับหลักสูตรหรือว่าในการร่วมมือเนี่ยกับโรงเรียนบริบาลต่างๆเนี่ยครับครบทุกภูมิภาคนะครับแต่ตอนนี้เราโชคดีครับเราได้2ที่มาก่อนนะครับแล้วก็เราจะพัฒนาจาก2ที่นี้ก่อนเพื่อที่จะในปีหน้าเนี่ยครับเราจะพัฒนาขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับแล้วก็ทั้ง2ที่นี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่ารากฐานให้คนรู้เลยว่ามาเรียนแล้วเนี่ยมีงานจริงมาเรียนแล้วมีโอกาสมีชีวิตดีจริงมาเรียนแล้วได้รายได้ที่ดีจริงครับผม อ๋อได้ครับผม ในเฟสแรกนะครับทางพาวิคอนเองเนี่ยครับเรามอบทุนการศึกษานะครับให้กับน้องๆที่สนใจนะครับทั้งเชียงใหม่แล้วก็ชลบุรีเลยนะครับที่จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มในการเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ไม่รู้ทุนจะพอหรือเปล่าเพราะว่าผมได้ข่าวมาว่ามีแต่คนอยากจะแย่งเข้ามาอยากจะเข้ามาเรียนนะครับคืออย่างหนึ่งครับ หลักสูตรเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับเวลามาเรียนมาการเรียนการสอนแต่เราต้องการ สร้างโอกาสและให้เขาเห็นจริงๆครับว่าพอเรียนไปแล้วจบไปแล้ว เป็นอย่างไรทำงานได้อย่างไรนะครับแล้วก็ ทาง พาวีคอนเองหรือทาง BEQ เองเนี่ยอยากจะช่วยเหลือนะครับน้องๆที่ยังไม่พร้อมในเรื่องทุนทรัพย์แต่ใจมาเกิน 100% ละ นะครับ เราก็อยากจะส่งเสริมให้เขาอะได้เปิดรับโอกาสได้มีโอกาสนะครับเพราะว่าการให้โอกาสคนเป็นสิ่งสำคัญมากทาง BEQ Group เองเนี่ยเล็งเห็นถึงสิ่งนี้มากๆนะครับก็เลยได้มอบทุนนะครับให้กับทั้งสองโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะให้เด็กๆนะครับหรือน้องๆที่อยากจะเข้ามาเรียนเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในวงการอุตสาหกรรมด้านนี้ครับ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะทุนที่ทาง CEO ว่าถึงอะค่ะจะมีการคัดเลือกยังไงหรือว่าจะเป็นให้สิทธิ์ทางโรงเรียนเป็นคนคัดเลือกนักเรียนที่จะได้รับทุนนี้อะค่ะ
เบื้องต้นนะครับเราให้สิทธิ์ โรงเรียนเต็มที่เลยเพราะว่าไม่มีใครจะรู้ดีไปกว่า <laughs> ทั้งสองท่านทั้งสองโรงเรียนนี้อยู่แล้วนะครับแต่เราแค่บอกว่าหนึ่งสิ่งที่เราอยากได้คือน้องๆเหล่านี้เนี่ยต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะใจต้องมาเกิน 100% ละแล้วต้องมีความมุ่งมั่นพยายามอย่างที่ได้เรียนไปนะครับแล้วก็อยากเปิดโอกาสให้ตัวเองอยากมีชีวิตที่ดีๆขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรามองมากกว่ารูปร่างหน้าตาเพศหรือเรามองข้ามไปหมดเลยครับ บางคนผมเคยเจอเนอะว่า หนูเป็น LGBT หนูผมตัวแบบใหญ่อะไรเงี้ยทำได้ไหมทำได้หมด ได้หมดนะครับ ขออย่างเดียวใจและความพร้อม คือมาให้เต็มร้อยมาให้เกินร้อยแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ผมเชื่อมั่นครับทั้งสองที่เนี่ยรู้เขาเรียกว่ารู้จักเด็กของตัวเองดีนะครับแล้วก็ทั้งสองที่เนี่ยผมเชื่อมั่นอีกว่าต้องคัดเลือกบุคลากรที่แบบเป็น เกรด AA มาสู่การเปิดหลักสูตรแรกของทั้งสองที่แน่นอนครับผม
ค่ะ
โอเคครับก็ขออนุญาตฝากถึงน้องๆที่ได้รับข่าวหรือได้รับชมอะไรพวกนี้นะครับว่าโอกาสมาถึงแล้วครับถ้าสมมุติว่ามีความตั้งใจจริงๆอยากเข้ามาร่วมงานนะครับอยากเข้ามาเป็นพนักงานผู้ช่วยทางการพยาบาลเกี่ยวกับการปลูกผมเนี่ยนะครับ โอกาสมีเป็นของท่านแล้วครับ สามารถติดต่อเข้ามา ที่จะ เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ได้เลยนะครับรับรองว่าในอนาคตในเรื่องของอาชีพเนี้ยมันมีอะไรที่สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้อีกในอนาคตและก็มีสิ่งที่จะทำให้เราสามารถก้าวหน้าไปในอนาคตได้อีกเยอะเลยครับ
ค่ะ
ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่กำลังได้รับชมนะครับหรือว่าหลังจากนี้นะครับว่าหากมีความสนใจนะครับอยากเปิดโอกาสอยากสร้างรายได้อยากทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับการเป็นผู้ช่วยพยาบาลทางด้านการแพทย์ปลูกผมเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ โอกาสและอนาคตของทุกๆท่านเนี่ยดีขึ้นนะครับผมอันนี้สำคัญมากๆและที่สำคัญครับหากใครที่ไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็อยู่ที่ชลบุรีครับไม่ต้องน้อยใจนะครับสามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับเพราะว่าหลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ไม่ได้มีความยาวของหลักสูตรมากจนเกินไปนะครับถ้าอยากเรียนจริงๆนะครับติดต่อใกล้ที่ไหนนะครับติดต่อทั้งสองที่ได้เลยนะครับเราต้องบอกว่า เราพร้อมนะครับต้อนรับนะครับน้องๆหรือว่า คนที่จะเข้ามาร่วมงานกับพวกเราในอนาคตเราพร้อมนะครับที่จะให้โอกาสแล้วก็สร้างรายได้ให้ทุกคนมากขึ้นในอนาคตนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ